แล้วเราก็ถึงหมู่บ้านปันหยี เนี่ยลงจากเรือมาแล้วก็เดินเข้าหมู่บ้านได้เลยนะครับ ฝนเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด นักท่องเที่ยวนี่ค่อนข้างเยอะเลยครับ จองทัวร์มาได้หมด3จังหวัด กระบี่พังงาแล้วก็ภูเก็ตแต่ผม นั่งจากพังงา จะใช้เวลาในการเดินทางไม่นาน ที่มาถึง หมู่บ้านปันหยี มาสัมผัสความเรียบง่ายของชาวบ้านที่นี่นะครับ หมู่เกาะปันหยี ส่วนมากจะเป็น อิสลามนะครับ ที่เขานับถืออิสลาม
เอาอันนี้ถุงนึง
เอาถุงเล็กเหรอคะ
ถุงเล็ก
ส้มกับ มีใครเพิ่มอีกไหมคะ
จับหลายครับจับหลาย
อันนี้ อันนี้ปลา
ปลายัง อ่ะ
อันนี้เป็ดเอามาแม่เนาะ
<laughs>
มอไซค์ก็ได้
พี่เอ็มซื้ออะไร100อ่ะ
กินเล่นๆ
100 บาทครับ แยกซื้อได้ครับ ลูกพี่สุดหล่อ
ชิมก่อนชิมก่อน
อันนี้หนูใส่กันปืนให้
ไปต่อครับ ไปชมไอ้ ไฮไลท์ทีเด็ดของหมู่เกาะปันหยีเนี่ย สนามบอลลอยน้ำ เดินมาสองข้างทาง จะมีร้าน ข้าวร้านอะไรมีหมด ชิม
ชอบอ่ะ
แซ่บหรือหิวเขา ของกินราคา ไม่แรงมากเลย ไม่สูง นี่ครับด้านไหนก็จะมี พวกของฝาก เสื้อผ้าอะไรต่างๆ สามารถ ซื้อไปฝากที่บ้านได้นะครับถ้ามาแล้วที่นี่ ถึงแล้วครับสนามบอลลอยน้ำ ที่ใครมาที่เกาะปันหยีเนี่ยต้องมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก คนดังหลายคนเขามาถ่ายรูปมาทำคอนเทนต์ที่นี่ หมู่บ้านเกาะปันหยีเนี่ย เป็นหมู่บ้านของ ชาวอิสลามนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่อง ที่เขาค่อนข้างห้ามอะ strict ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหล้าแอลกอฮอล์อะไรต่าง เขาไม่ให้เอาขึ้นนะครับที่นี่ การที่จะมาเที่ยวเราก็ต้อง รู้กฎของเขานะครับ แล้วก็เหมือนกันเรา แล้วก็เหมือนกันแบบ ให้เกียรติ กัน คนไทยเหมือนกันเราต้องให้เกียรติกัน ไม่ว่าจะศาสนาไหนครับ
ฝากแฟนนะลูกนะ ดูก่อนได้จ้ะ
ครับ
ฝากแฟนมาซื้อแบบฝากแฟนได้
นะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามไว้ด้วย จะพาไปเที่ยวตรงไหนยังไงก็รอชมกันได้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอขอบคุณ โชเฟอร์ หนุ่มน้อยใจแรงครับ